การให้ไปเช็คสต็อกแล้วก็กลับมายืนยันอยู่ดีนะคะว่า เช็คไปแล้วเนี่ยจากยางในสต็อกทั้งหมด 210,000 ตันเนี่ยขึ้นรานะมีเชื้อราปลอมปนและเน่าเสีย 5,000 ตันยังคงออกมายืนยันแบบนี้อยู่นะคะ
หรอ
ก็บอกว่าก็น่าจะกระทบนะในเรื่องของราคานะคะรวมไปถึงก็บอกว่าในส่วนของสิงคโปร์ที่มีการซื้อขายยางกันเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการจ่ายเงินให้นะคะก็บอกว่าเลยช่วงเวลาจ่ายเงินแล้วทางด้านอสยเนี่ยก็เลยยังไม่ได้มีการส่งมอบยางพาราไปให้ทางด้านของสิงคโปร์นั่นเองเพราะว่าถือว่าผู้ซื้อทำผิดสัญญาก็มีปัญหาเรื่องการระบายยางอีก
น่าคิดเนาะว่าอยู่ดีๆตอนแรกระบายได้ไปไปมามาก็มีปัญหาเกษตรกรก็บอกมันเป็นยางแผ่นรมควันมันจะขึ้นราได้ยังไงสุดท้ายก็ต้องโยนความผิดมาที่เกษตรกรว่าขายยางไม่มีคุณภาพ
หลายอย่าง มันจะไปเสียได้ยังไง เกษตรกรก็บอกมันเลยขั้นตอนของเกษตรกรไปแล้ว
แบบตุลาคมนะคะ coming soon เจอกันนะคะทีนี้เรามาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวในต่างประเทศกันบ้างนะคะล่าสุดค่ะการชุมนุมที่เกาะฮ่องกงนะคะทางผู้ว่าการเกาะฮ่องกงก็ออกมาเรียกร้องให้กลุ่ม Occupy Central นะคะได้มีการยุติการเคลื่อนไหวหรือว่าเรียกร้องประชาธิปไตยเพราะว่ามีการชุมนุมที่เกินขอบเขตนะคะโดยนายเหลียงชุนหญิงค่ะซึ่งเป็นผู้ว่าการเกาะฮ่องกงได้เรียกร้องให้ผู้ชุมนุมสนับสนุนประชาธิปไตยยุติการชุมนุมโดยทันทีค่ะโดยให้เหตุผลนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลใดๆก่อนหน้าการเลือกตั้งเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นการเลือกตั้งแบบสากลก็ยังจะทำให้ฮ่องกงต้องเลือกผู้นำภายใต้รูปแบบคณะกรรมการเลือกตั้งเท่านั้นนะคะโดยนายเหลียงบอกค่ะว่าผู้ก่อตั้งกลุ่ม Occupy Central นั้นย้ำมาโดยตลอดว่าหากการชุมนุมเริ่มจะออกนอกขอบเขตก็จะหยุดการชุมนุมดังนั้นเขาจึงขอให้ทำตามที่รับปากไว้ซึ่งไม่แน่ใจว่าการชุมนุมเนี่ยเท่าที่ติดตามจากสื่อหลายๆประเทศก็ไม่ได้เห็นว่าจะมีการใช้ความรุนแรงหรือการใช้อาวุธใดๆจากกลุ่มผู้เรียกร้องเนี่ยนะคะแต่ว่า ผู้ว่าการเนี่ยก็มองว่ามันเกินขอบเขตที่กฎหมายกำหนดไว้นอกจากนี้ผู้ว่าการเกาะฮ่องกงก็ปฏิเสธข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมนะคะที่ต้องการให้เขาลาออกจากตำแหน่งเพราะเห็นว่าจะเป็นการถอยหลังเข้าคลองโดยมีรายงานนะคะว่าสภาพท้องถนนที่ฮ่องกงเมื่อวานนี้ค่ะค่อนข้างที่จะเงียบสงบแต่คาดว่าในค่ำคืนก็คือที่คืนนะคะคืนที่ผ่านมาในวันที่30เนี่ยน่าจะมีฝูงชนที่กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนจะถึงวันชาติของจีนก็คือวันที่1ตุลาคมคือวันนี้นี่แหละค่ะโดยนางฮัวชุนหญิงนะคะซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็ได้แถลงการนะคะว่าการประท้วงโดยกลุ่ม Occupy Central ในฮ่องกงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศอังกฤษเนี่ยค่ะแถลงว่าอังกฤษมีจุดยืนที่ยึดถือมานานก็คือเห็นว่าความมั่นคงแล้วก็ ความมั่งคั่งของฮ่องกงเนี่ยจะต้องค้ำจุนด้วยสิทธิขั้นพื้นฐานและเสรีภาพอาทิสิทธิที่จะมีการชุมนุมส่วนที่ทำเนียบขาวค่ะก็ได้มีการแถลงนะคะว่าสหรัฐเนี่ยได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็ขอร้องให้ ในส่วนของผู้แสดง ความเห็นนะคะหรือรวมไปถึงรัฐเนี่ยใช้ความอดกลั้นส่วนผู้ประท้วงเองก็ต้องขอให้ดำเนินการอย่างสันติคือเท่าที่ดูนี่ก็สันติเหมือนกันนะคะส่วนในฝากฝั่งของคุณจตุพรพรหมพันธ์ค่ะแกนนำนปช.ก็ได้มีการโพสต์ แสดงความเห็นในประเด็นการชุมนุมที่เกาะฮ่องกงนะคะใช้พื้นที่ Facebook ส่วนตัวนะคะส่งกำลังใจแล้วก็ส่งใจช่วยชาวฮ่องกงที่ออกมาเรียกร้องการปฏิรูปทางการเมืองและหวังว่าจะไม่จบลงด้วยความสูญเสียเช่นเดียวกับประเทศไทยค่ะโดยเนื้อหาใน Facebook ส่วนตัวของคุณจตุพรนะคะได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook อย่างที่บอกไปค่ะโดยกล่าวว่าการเรียกร้องประชาธิปไตยในเกาะฮ่องกงตนเองในฐานะประชาชนคนไทยผู้เรียกร้องประชาธิปไตยมาโดยตลอดนั้นขอส่งกำลังใจให้กับชาวฮ่องกงได้รับชัยชนะในการต่อสู้และหวังว่าจะไม่จบลงด้วยความสูญเสียดังเช่นที่เกิดขึ้นในประเทศไทยพร้อมเห็นว่าผู้มีอำนาจไม่ว่าจะชาติใดไม่ควรที่จะใช้ความรุนแรงกับประชาชนนะคะ นี่แหละค่ะก็คือโดยรวมของการแสดงความเห็นของคุณจตุพรนะคะ
เหตุการณ์ในฮ่องกงแต่ก็ไม่วายที่มีบางกลุ่มบางพวกนะคะในยุคก่อนหน้านี้ก่อนการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยอย่างกปปส.ก็แอบอ้างเหมือนเป็นการนับญาติไปไกลๆว่า
<laughs>
กลุ่มที่ผู้ประท้วงของฮ่องกงเนี่ยเหตุการณ์มันเหมือนก่อนหน้านี้ที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นในเมืองไทยเลย
อืม
แต่อย่าลืมนะคะว่าเป้าหมายในการเรียกร้องเนี่ยมันต่างกัน
ค่ะ
เมืองไทยนี่คือไม่เอาเลือกตั้ง
ใช่
แต่ฮ่องกงเขาจะเอาเลือกตั้งฉะนั้นเป็นญาติกันไม่ได้
ใช่
จุดยืนคืออะไรคะในประเทศตัวเอง กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มหนึ่งบอกว่าไม่เอาเลือกตั้ง ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งแต่พอเห็นฮ่องกงเขาออกมาชุมนุมบอกสนับสนุนเนี่ยต้องเลือกตั้ง
ดิฉันเห็น
งง
ชอบเกาะกระแส
นักวิชาการหลายคนนะ
อ่ะ อ่า
โพสต์ Facebook แบบเจ็บๆคันๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
อาจารย์ศิโรตม์เองก็ด้วยนะคะอาจารย์ประวินนี่ไม่ต้องพูดถึงอ่ะโอ้
โอ้
ยิ่งกว่าเจ็บคันอีกนะคะ
นำเสนอได้นี่นำเสนอแล้วนะคะ
นำเสนอไม่ได้นะคะก็สับสนหรือเปล่าออกมาแนวนี้มันแตกต่างกันฮ่องกงเนี่ยเขาออกมาชุมนุมเรียกร้องให้เลือกตั้งให้เกิดการเลือกตั้งแต่ว่ากปปส.ที่ผ่านมาคือไม่เอาเลือกตั้งข้อแรกนี่ก็รู้สึกจะสับสนกันแล้ว
นั่นแหละ
นะอย่าไป
บางทีสมองก็อาจจะไปแล้วนะสำหรับกปปส.
นับญาติกับเขา
เรามาที่ข่าวสังคมกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับเหตุการณ์สะเทือนขวัญค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์เหมือนกันนะคะที่นำมาสู่การมีโบกี้หรือว่ารถไฟสำหรับผู้หญิงเขาเรียกว่าเป็นโบกี้
ค่ะ Lady
lady
Lady โบกี้
โบกี้อะไรแบบนี้เนี่ยนะคะก็คือนายวันชัยหรือว่าเกมแสงขาวอายุ 21 ปีซึ่งเป็นพนักงานปูเตียงการรถไฟแห่งประเทศไทย ก่อคดีข่มขืนแล้วก็ฆ่าน้องแก้มเนี่ยนะคะเด็กหญิงวัย 13 ปีบนตู้นอนรถไฟขบวนที่ 174 นครศรีธรรมราชกรุงเทพก่อนที่จะโยนร่างของน้องเนี่ยทิ้งทางหน้าต่างรถไฟในเขตพื้นที่ตำบลวังพงอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อกลางดึกของวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ โดยทางตำรวจค่ะได้แจ้งข้อหารวม 5 ข้อหาด้วยกันนะคะก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพื่อปกปิดความผิดอื่นของตนกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีซึ่งมิใช่ภรรยาตนซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายลักทรัพย์ในยวดยานสาธารณะในเวลากลางคืนและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้านะคะซึ่งนายวันชัยก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาในขณะที่นายณัฐกรหรือว่าหนึ่งชำนาญอายุ 19 ปีลูกจ้างบริษัทเอกชนรับจ้างทำความสะอาดบนขบวนรถไฟที่เกิดเหตุและรู้เห็นกับการกระทำของนายวันชัยก็ถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีซึ่งมิใช่ภรรยาของตนนะคะขณะที่ญาติของน้องเขาก็ มีหลายคนนะที่มามีทั้งคุณแม่พี่สาวพี่ชายแล้วก็เพื่อนๆนะคะราว10 คนด้วยกันรวมไปถึงทางคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะคะซึ่งเป็นดารานักแสดงแล้วก็เป็นแกนนำในการเรียกร้องให้ใช้โทษประหารชีวิตกับผู้ต้องหาคดีฆ่าข่มขืนก็มาให้กำลังใจทางคุณแม่ของน้องแก้มด้วยนะคะโดยทุกคนค่ะ สวมเสื้อยืดสีดำแล้วก็สีขาวที่มีข้อความว่า1คนตายเท่ากับล้านคนตื่นนะคะเดินทางมารับฟังคำพิพากษาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดโดยเฉพาะทางคุณแม่ของน้องแก้มเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีสีหน้าที่อิดโรยนะคะดวงตานี่ก็แดงก่ำในขณะที่พี่ชายของน้องแก้มก็ได้กล่าวกับสื่อมวลชนที่มารอรายงานข่าวจำนวนมากนะคะบอกว่าแม้คดีนี้เนี่ยจะผ่านไปกว่า2 เดือนแต่ทางคุณแม่ของน้องแก้มเนี่ยก็ยังทำใจไม่ได้นะคะยังคงร้องไห้ตลอดเวลาจนต้องหันหน้าพึ่งธรรมะตอนนี้เห็นว่าทางคุณแม่น้องแก้มเนี่ยน้ำหนักตัวลดไปกว่า8 กิโลกรัมเลยทีเดียวส่วนเรื่องคดีทุกอย่างนั้นก็อยู่ในดุลพินิจของศาลนะคะขอให้ความยุติธรรมกับครอบครัวด้วยจากนั้นทั้งหมดก็ได้เดินเข้าสู่ห้องเวรชี้2สถานนะคะซึ่งเป็นบริเวณชั้นล่างของตัวอาคารศาลจังหวัดหัวหิน ทีนี้ระหว่างฟังคำพิพากษาไปนะคะขอตัดตอนเลยแล้วกันมาที่คำพิพากษาเลยนะคะศาลพิพากษาว่าจำเลยที่1ค่ะรับสารภาพเพราะจำนวนต่อหลักฐานไม่มีเหตุบรรเทาโทษนะคะจึงไม่ลดโทษให้รวมโทษทุกกระทงคงลงโทษประหารชีวิตสถานเดียวจำคุกจำเลยที่2นะคะมีกำหนด6 ปีจำเลยที่2เนี่ยให้การรับสารภาพในชั้นสอบสวนเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณานะคะมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้จำเลยที่2 1 ใน 3 ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 คงจำคุกจำเลยที่2มีกำหนด2 ปีด้วยกันส่วนบรรยากาศที่อาคารหน้าศาลจังหวัดหัวหินหลังคำพิพากษาเนี่ยนะคะทางคุณแม่ของน้องแก้มก็ ก่อนหน้านี้มีน้ำตาซึมออกมาตลอดเวลาระหว่างที่ฟังคำพิพากษานะคะส่วนทางคุณบุ๋มพร้อมกับกลุ่มญาติของผู้เสียชีวิตก็คือน้องแก้มเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนทางคุณบุ๋มเนี่ยบอกนะคะว่า แม้ผลการตัดสินจะออกมาอย่างไร ชีวิตของน้องแก้มก็ไม่สามารถกลับคืนมาได้คนทำผิดคงต้องรับผลกรรมที่ก่อขึ้นซึ่งทางเราก็คงจะหมายถึงณที่นั้นเนี่ยนะคะที่ใส่เสื้อดำกันที่เขามากันเป็นกลุ่มเนี่ยพอใจผลการพิพากษาในวันนี้นะคะ แต่แรก คุณแม่ของน้องเนี่ยไม่ประสงค์จะมาฟังคำพิพากษาแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าจะมาฟังนะคะ ระหว่างการฟังคำพิพากษาก็รู้สึกสะเทือนใจกับการอ่านคำพิพากษาเพราะเมื่อย้อนเรื่องราวให้หัวอกคนเป็นแม่ต้องมารับรู้เรื่องราวสลดใจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันทำให้คุณแม่ของน้องแก้มเนี่ยตัวเย็นนะคะจนเกรงขออภัยตัวจนเกรงว่าจะมีอันตรายนะคะส่วนกรณีที่ในเกมกับในหนึ่งเนี่ย ทั้งสองคนจะยื่นอุทธรณ์ก็เป็นสิทธิที่ทำได้ก็เลยต้องมาเตรียมหลักฐานในการต่อสู้คดีกันต่อไปแม้ว่าวันนี้นะคะจะมีคำพิพากษาตัดสินขออภัยค่ะประหารชีวิตในเกมแล้วก็จำคุก4 ปีในหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนผู้รู้เห็นในเหตุการณ์เนี่ยนะคะ แต่หลังจากนี้ก็คงจะต้องไปสู้กันต่อไปในชั้นอุทธรณ์แล้วก็ชั้นฎีกาต่อไปนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางครอบครัวด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่ที่ใส่กันหนึ่งคนตายเท่ากับล้านคนตื่น
นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะไม่มีกรณีเช่นนี้เกิดขึ้นอีกนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งหวังใจว่าแต่ดูเหมือนว่าหลังจากข่าวของกรณีน้องแก้มแล้วก็ยังมีข่าวในเรื่องของการข่มขืนออกมา
ใช่ ใช่
เรื่อยๆแล้วมาเกิดขึ้นกับเด็ก
มีฆ่าที่ไปฆ่ายัดท่อในอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็สะเทือนใจ
แล้วก็เด็ก 6 ขวบเอง
ไม่ใช่แค่เด็กผู้หญิงที่เป็นเป้าหมายของไอ้พวกหื่นกามนี่นะคะเด็กผู้ชายก็ยังโดนด้วยเนี่ยมันวิปริตผิดเพศกันไปหมดแล้วนะสังคมในตอนนี้
จึงนำมาซึ่งการที่คุณปนัดดาออกมาเรียกร้องไงคะว่าควรจะมีโทษที่รุนแรงสำหรับคดีข่มขืนหรือไม่เนี่ยนะคะซึ่งก็ยังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่หลากหลายกันอยู่แต่เอาเป็นว่ายังไงอย่างไรแล้วก็ต้องหาวิธีการในการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหานี้ให้ได้นะคะมาที่อีกหนึ่งข่าวต่อเนื่องจากวานนี้ค่ะกรณีประหลาดนะคะที่มีมดค่ะทยอยเดินออกมาจากหูของน้องอายุ9ขวบเนี่ยนะคะก็เดินกันออกมานับได้ทั่วทั้งหมดเนี่ยเป็นร้อยตัวแล้วหลังจากที่มีกระแสข่าวไปเนี่ยนะคะก็ได้มีทีมแพทย์เนี่ยเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการส่องกล้องเข้าไปทั้งในหูชั้นนอกและหูชั้นในเลยเพื่อหาความผิดปกติเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เอาตัวน้องเนี่ยนะคะที่อายุ9ขวบเนี่ยไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเลย1คืนเพื่อที่จะเฝ้ารอดูอาการแล้วก็ดูซิว่ามดเนี่ยเดินออกมาตอนไหนอย่างไรเนี่ยนะคะ และจากการที่ได้มีการส่องกล้องค่ะโดยนายแพทย์พิทยาไพบูลย์สิริเป็นสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะแล้วก็ทีมแพทย์ด้วยส่องกล้องเข้าไปที่หูขวาเนี่ยนะคะก็ไม่พบมดหรือว่าสิ่งแปลกปลอมผิดปกติอะไร มีเพียงรอยเลือดเนี่ยนะคะที่ติดอยู่ที่ผนังหูก็จะต้องนำไปตรวจสอบต่อค่ะโดยโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะคะก็ได้ใช้กล้องขนาดเล็กนั้นสอดเข้าไปภายในหูชั้นนอกแล้วก็หูชั้นในด้วยจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปตรวจสอบต่อที่บ้านเนี่ยนะคะว่าสภาพบ้านเป็นอย่างไรเพราะว่าการตรวจสอบหูข้างซ้ายเนี่ยไม่มีอะไรผิดปกติเลย หูข้างขวาอย่างที่บอกว่ามีรอยเหมือนเป็นรอยเลือด
ค่ะ
นิดหนึ่งนะคะและทีนี้มาตรวจต่อโดยนายแพทย์ณัฐพลวรรณวาทค่ะท่านนี้เนี่ยเป็นแพทย์ชำนาญการเลยด้านหูคอจมูก
อืม
หูข้างขวาเนี่ยคุณหมอณัฐพลเนี่ยพบนะคะมีชิ้นส่วนของมด แต่ไม่ใช่ตัวมดทั้งตัวเป็นชิ้นส่วนนะคะของมดเนี่ยอยู่ในรูหูค่ะแล้วก็มีบาดแผลอย่างที่บอกไปตอนต้น
อืม
ว่าน่าจะเกิดจากการแคะหูแต่ว่าน้องเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่เคยแคะหูเลยซึ่งกรณี ชิ้นส่วนนี้คุณหมอก็ได้มีการเอาน้ำมันเนี่ยหยอดเข้าไปในรูหู
อ๋อ
ซึ่งถ้าหากว่ามีตัวมดอยู่เนี่ยก็จะตายแล้วก็จะไหลออกมากับน้ำมันเนี่ยนะคะแต่ก็ไม่ปรากฏมดเนี่ยออกมาแต่อย่างใดทีนี้ทางด้านของ เจ้าหน้าที่ค่ะสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่1กรุงเทพมหานครไปกับทีมแพทย์เลยไปตรวจสอบภายในห้องพักค่ะของน้องเนี่ยนะคะที่อยู่กับคุณตาคุณยายก็คือหอพักสุนีค่ะตำบลคันหามจังหวัดอำเภออุทัยนะคะที่น้องเนี่ยพักอยู่เป็นห้องพักขนาดเล็กนะคะขนาด3 เมตรคูณ3 เมตรค่ะข้าวของเครื่องใช้เนี่ยเขาบอกว่าแต่สภาพห้องพักไม่ค่อยดีเท่าไหร่คืออาบ คับแคบนะคะแล้วก็มีของวางระเกะระกะอยู่เยอะพอสมควรที่นอนก็มีการวางที่นอนซ้อนกันอยู่2ชั้นก็ได้มีการไปตรวจสอบที่นอนนะคะว่ามีมดหรือมีอะไรเนี่ยซุกซ่อนอยู่หรือทำรังอยู่